บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
คุณท่านคะ ร้อนๆ คุณท่าน
หื
แบบนี้นะคะหนูตั้งใจทำ
แตงโม
มาให้คุณท่านนะคะ
อยากกินอะไรที่
อร่อย
เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
อยากกิน
แตงโม
Bok choice.
You fucking idiot, you fucking stupid. You know what I mean? Fuck off. You fucking idiot, you fucking stupid. You know what I mean? Fuck off.
ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไอ้ควายเหรอ ไม่มีหรอก
ไอ้หน้า
อะไรนะ
มึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงเฟี้ยววะ มึงเจอกู กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย ไอ้กูรู้ชื่อนะไอ้ณัฐกร
อ๋อ ไม่ใช่หน้ามัน หาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
Are they not recording? Are you recording, Crickshaw?
ลุงมีบ้า
You fucking idiot, you fucking stupid. You know what I mean? Fuck off.
ไหมคะ
ฮะ
ผัก
ควายไอ้ปะย ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
กูใหญ่กว่านั้นอีก มึงจำคำพูดกูเอาไว้ กูใหญ่กว่านั้นอีก กูใหญ่กว่าที่พวกมึงคิดเยอะไอ้สัตว์ อย่าทะลึ่งกับกู
ผลแบบนี้มันต้องกินผัก
แตง
ลวก
ส้วมโรมัน
อร่อย ไปด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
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 กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้ง ลุงเข้าใจหรือไม่
ลุกขึ้นมา
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำกวางตุ้งให้หนู
กล้องอยู่ตรงนี้ครับ กล้องอยู่ตรงนี้ครับ
ไอ้คุ
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ เอาละ ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง
ถ้าถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจะ ด้วยเลยดีกว่า อ่ะเสร็จแล้ว
I hate.
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวยแต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย ผลักดันให้ผักนำ